สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึก First Touch นะครับ ได้ทำได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ ใช้กำแพงบ้านหรือผนังบ้านได้นะครับ
เมื่อวานอะบอกให้ไปที่ไหนใช่ไหม
ข้างหน้าบ้านนะครับก็ ท่าแรกนะครับ First
ที่แม่บอกเมื่อวานแล้วก็
First Touch ด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ ทั้งสองเท้านะครับนี่นะครับ
ขี่รถกลับมาก็ไม่ได้
นะฮะ ดูชัดๆนะครับอ่านะครับข้างขวานะครับข้างเท้าด้านในนะครับ บิดสะโพกนิดนึงไปทิศทางที่ต้องการนะครับอ่าโยกมาตามมานะครับ ข้างเท้าด้านในก่อนนะครับ ต่อไปนะครับข้างเท้าด้านนอกนะครับ
ว่ายังไงดีไม่
นี่ครับ นะครับเอี้ยวนิดนึงนะครับนี่ครับบิดสะโพกนะครับเท้านะครับอีกครั้งหนึ่งเท้าด้านในนะครับ
มันตัดไม่ได้เหรอ
นี่ครับสะโพกต้องบิดไปทางที่ต้องการด้วยนะครับ
ตัดได้แต่ว่า
นี่ทัดไปในทางที่เราจะเล่นต่อนะครับดูกันอีกครั้งครับอ่านะครับ
อืม
ข้างเท้าด้านในนะครับทัชออกไปนะครับทิศทางที่เราต้องการเล่นนะครับ บิดสะโพกนิดนึงนะครับเพื่อช่วย balance นะครับแล้วก็ นะครับ ไปทางที่เราต้องการนะครับ นี่ก็แถมให้นะครับอันนี้ก็บางคนอาจจะไขว้ได้นิดนึงนะครับหรือว่าข้ามบอลได้นะครับอ่านะครับก็เป็น First Touch เพื่อให้เราได้เล่นต่อได้นะครับก็ลองไปฝึกกันดูที่บ้านง่ายๆครับ